สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชมความรู้สึกในการขับขี่นะหลังจากที่เราเปลี่ยนเอ่อล้อ เล็กออกไปเอาล้อใหญ่ล้อเดิมมาใส่เหมือนเดิมนะ มันจะเป็นยังไงนะลองมาเปรียบเทียบกันดู นะเดี๋ยวให้โชเฟอร์พูดไปก่อนนะความรู้สึกในการขับขี่ของโชเฟอร์ไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปพูดตามทีหลังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ เอาจัดไปโชเฟอร์
ก็เหมือนเหมือนเดิม มันก็เหมือนเหมือนเดิมอะ แต่ว่ามันเรียกไม่ค่อยไปอันนี้มันมันถ้าขวัญคานุมันจะแบบฟุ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 บได้เลยตอนล้อนู่นอะ แต่ถ้าเหมือนล้อนี้
นะเล็กสุด แล้วก็มาใหญ่สุด นะมันก็ไม่เชิงสุดหรอกแต่ว่า ล้อเล็กที่มันสามารถใส่ได้ใน MU-X เนี่ยก็สิบหกขึ้นไป นะครับ ถึงยี่สิบ ยี่สิบสองก็ได้นะแต่ว่าส่วนมากก็ยี่สิบแหละไม่เกินนี้
สอง
นะถ้ารถเดิมๆไม่ยก นะ เป็นไงโชเฟอร์ก็เหมือนเดิม
อันนี้อ่ะมันมันมัน เหมือนกับถ้าเราหักโหลหลบอะไรเงี้ยเราต้องหักให้มันเต็มกำลังเหมือนอนุแบบสะกิดนิดเดียวมันก็ไปแล้ว
มันจะไวมันจะเบามันจะคล่องนะไวเบาคล่อง
แค่นั้นมันไวใช่ใช่ ใช่แต่อันนี้มัน
คม
ถ้าขับเร็วอะถ้าขับเร็วๆคันนี้คือได้อยู่ล้อเนี่ยล้อเดิมอะ
มากกว่า อืม
ล้ออันใหม่เนี่ย
ใช่ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่ยางด้วยนะยาง mud terrain นะมีผลนะครับหน้ายางแคบ ก็มีผลนะหน้ายางกว้างก็มีผลนะขนาดวงล้อที่เพิ่มขึ้นก็มีผลหมด นะแต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงหรือว่าการกินน้ำมัน นะก็ตัวนี้ทำได้ดีกว่านะถึงแม้ว่าจะเป็นล้อใหญ่ก็ตามนะ ได้สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร นะแต่ถ้าเป็นยางมัดล้อสิบหก Evo Cross เนี่ย ก็ได้ประมาณสิบโลลิตรนะ ก็แน่นอนแหละมันเป็นยาง mud terrain นะครับ หนักนะน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะผ้าใบสิบชั้น นะตัวนี้ไม่รู้ผ้าใบกี่ชั้นเหมือนกันนะ Bridgestone Dueler เอช ที นะ นะ ใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะพวงมาลัยหนักตึง นะพอเราเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมแล้วเออหนักตึงหนืดนะไม่ค่อยไปในความเร็วต่ำ แต่ความเร็วสูงหนึ่งร้อยหก ถือว่าดีหนึ่
ขับดี
งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหกถ้าเทียบหนึ่งร้อยสี่ก็แล้วกันนะหนึ่งร้อยหกมันก็ เทียบยากนะเพราะว่าตัว mud terrain
ไม่เคยถึง
Evo Cross ตัวนู้นนะ มันได้แค่หนึ่งร้อยสี่นะเราไม่กล้าเหยียบนะเดี๋ยวยางหลุด <laughs> นะมันเหยียบได้ไหมมันได้มันไปได้อีกนะแม่งแล้วยิ่งเร่งยิ่งมันนะแต่ไม่ได้นะข้อจำกัดมันมียาง mud terrain เขาไม่ได้ให้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะไม่เกินร้อยหก
เอาจริงเหรอ เอาไม่รู้ละเลย
นะหลุดได้นะมันล้อหลุดออกจากเบ้าได้เลยนะผมมองว่า เพราะว่ามันไม่ได้รองรับความเร็วสูงในขนาดนั้นนะ ร้อยหกเนี่ยก็เต็มที่แล้วแต่เราไม่กล้าหรอกนะ แต่ว่าตัวล้อ เอช ที นะล้อแบบนี้นะล้อทางเรียบเนี่ยร้อยหกร้อยเจ็ดได้นะ แต่ถ้าเทียบร้อยสี่เหมือนกันเนี่ยตัวนู้ผมมองว่ามันก็ ก็ตอบโจทย์นะ ก็ดีนะแต่ว่ามันมันเหยียบเยอะไม่ได้นะข้อจำกัดมันเหยียบเยอะไม่ได้ นะ เอาโชเฟอร์อะไรต่อ
ก็นี้ก็ขับ โอเคกว่าเดิม
ก็คือนะ
ถ้าระยะเร็วๆเหมือน
ดีคนละแบบนะครับ
ใช่ใช่
เป็นยางมัดด้วยแหละน่าจะเปลี่ยนเป็นยาง all terrain นะหรือว่ายาง
แต่
เอช เอ ที เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะความเร็วสูงน่าจะได้อยู่แหละนะ
แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าเราไปถนนแดงแล้วเป็นถนนลูกรังอะไรอย่างนี้แพ้ไอ้ยางนู้นอยู่แล้วแหละ
นะก็ mud terrain นะเหมาะแก่การออฟโรดนะหลุม
ใช่
ชนบทนะหรือว่าหลุมถนนดำก็ตาม นะถนนบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่นะแม่เจ้าทำได้ค่อนข้างที่จะโคตรพ่อโคตรแม่ดี นะ ก็ ตัวนี้มันก็จะกระด้างนิดนึง นะ ก็นี่ลดลมแล้วลดสเปคลมลงมานะเป็น สามสิบสี่ พี เอส ไอ นะหรือว่าปอนด์ต่อตารางนิ้ว ไอ้ยาลังกานั่น ก็ก็ขับดีนะไม่ตึงตังมากมายนะบางคนก็บอกว่าไอ้ข้างประตูเนี่ยมันให้เติมยี่สิบเก้าโอ้โหมันไม่ไหวมั้ง เติมยี่สิบเก้าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับลมยางขนาดนี้นะโชเฟอร์มันไม่เหลวไปเลยเหรอ ฮะ
เออนะเคยเติมไหมยี่สิบเก้า
มันไม่ย้วยย้วยเละๆไปเลยเหรอ
แล้วยางมันยางมันไม่บวมเหรอวะยางมันไม่นั่นเหรอ
เคยนะเคยเติม เออยางมันไม่บวมเร็วหรือไงมันเติมน้อย
เออ
ซะเหลือเกินนะสเปคข้างประตูที่เขาติดข้างประตูตรงนี้นะ
แล้วถ้า ของเราก็
ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ มันมันไม่ได้นะขับไม่ได้ สำหรับผมนะมันขับไม่ได้นะมันเหลวมันคุมยากนะ
แล้วมันมันทำมาสำหรับยางนั้นปะสำหรับสิบแปดไหมอ่ะ
สิบเจ็ดไอ้ยี่สิบนี่แหละของเดิมๆนะ
เหรอ คือว่า
ไม่ให้กูเติมยี่สิบเก้ามันมันไม่ได้จริงนะของผมเนี่ยมันมันเหลวเคยเติมแล้วนะขนาดสามสองเนี่ยมันยังมัน
เออรู้สึกว่าขับดีกว่าเดิมไหมอันนี้
มันมัน มันจะย้วยย้วยเละๆตุ้มเป๊ะ
เมื่อก่อนเติมสามสองใช่ไหม
คุมยากนะเออแปลกๆมันนุ่มไหมมันนุ่มแหละแต่มัน
ยังเครียดไปเป็น
ไม่น่าขับ เราไม่ใช่สายนุ่มแบบนั้นนะเนี่ยแต่ตึงตังแบบนี้มันไม่เวียนหัวนะแต่ถ้านุ่มเละๆแล้วก็ ย้วยๆแม่งเละๆมึงกูพูดถึงขี้หรือเปล่า ไม่มันไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาให้มันเห็นภาพนะ
เปรียบเทียบอะนะ
ใช่ถ้ายิ่งเราลดกำลังลดลมเยอะผมเคยลดนะ เคยลดใน D-Max Highlander Z นะขอบสิบแปดนะลดเหลือสามสิบเอ็ด สามสิบสองโอ้ขับยากนะขับยากมัน มัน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 เหลวเกินนะมันเหลว มันขี้หรือเปล่า
แล้วนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเท่ากันเลยอะเนี่ย
มันย้วยมันไม่กระชับนะความเร็วสูงไม่ได้เลยขับยาก
หน้าหลังเท่ากันไหม
เท่ากันสามสิบสี่ พี เอส ไอ นี่กำลังดีผมว่าสามสิบสี่ พี เอส ไอ นะแต่ก็อย่างว่าเลยรถเราเปลี่ยนโช้ค monotube นะ แบบธรรมดาหน้าหลังนะ monotube สองจุดศูนย์ของ Profender มันก็ เออเราชอบแบบนี้มากกว่าในหัวเป็นไงในหัว
ตั้งอะไรนี้วะ
ขับแล้วมันมันมันยังไงมัน เวียนหัวไหมมันดึกดึกดีนะเบาะนุ่มด้วยแหละคันนี้เบาะนุ่มนะถ้าเทียบกับสี่ประตูนะเบาะมันนุ่ม มันตึงๆนะ แต่ถ้า character เดิมๆของ MU-X เนี่ยมันจะโยกมันจะ มันจะโยกไม่หยุดนะเอาง่ายๆ เราชอบรถแบบนี้มากกว่าขับเร็วเออมันมั่นใจนะมันไม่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 ย้วยไม่โคลง นะไม่ไหวก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะแต่ถ้าเติมน้อยขนาดนั้นเนี่ยผมมองว่ายางก็น่าจะสึกหรอเร็ว นะกินน้ำมันด้วยนะยิ่งคุณแบบเติมลมน้อยเท่าไหร่ นั้นมันมันก็ยิ่งนึกสภาพอะยาง ยางมันอ่อนนะแล้วก็บดไปเรื่อยๆนะมันก็ก็กินแรงเสียดทานนะเขาเรียกแรงเสียดทานระหว่างพื้นกับล้อเนี่ยมันเยอะ นะแต่เราถ้าเติมเหมาะสมเนี่ยมันก็ดีนะครับ นะประมาณ สามสี่ เนี่ยกำลังดี นะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมโจเฟอร์
ฮะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นนะถ้ายาง
คิดว่า
mud terrain นะของค่ายลินลง Crosswind เอ็ม ที เนี่ย สามสิบห้าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่
แล้ว ขอบยี่สิบลงมีไหม
มีแต่ว่าเป็น
ตัวใหม่ เอาใหม่มา
เอ ที เป็น เอ ที เอ ที สองนะครับ
ไม่ใช่ เอ็ม ที อ่ะ
ไม่มี เอ็ม ที น่าจะมีเหมือนกันนะแต่เป็นแบบยาง American style อะไรพวกนู้นไปเลยนะ
โอ้ไม่ไหวอะนะ
นะแบบใส่ล้อแบบใหญ่ๆไปเลยยี่สิบขนาดกว้างเก้ากว้างสิบไปเลยที่เขาล้อทางทางอะไรพวกนั้นนะ
ไม่เหมาะกับแม็กเรานะ ไม่เหมาะกับแม็กเรานะ
มันต้องยกต้องอะไรด้วยนะมันอยู่แบบเราไม่ชอบแบบนั้นนะมันมันมันแล้วแต่คนชอบนะเราจะว่าโหลไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวกูดราม่าอีก
มันยูโรนะ เมื่อคนเดินข้างกลาง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเออ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำแบบนั้นเยอะสายฟอร์ด
ไอ้ฟอร์ดมันได้อยู่ฟอร์ดมันตัวอ้วนไง
ฟอร์ดมัน แต่อีซูเนี่ยมันก็
มันมันไม่เหมือนกันลาเลย
แล้วแต่คนชอบนะผมไม่ไม่
มันแต่เหมือนไอ้สูนี่เหมือนคนล่อเบียร์นะ
มึงพูดเองนะนี่คนพูดนะไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะ แล้วแต่ความชอบนะมันไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ความคิดของใครแล้ว
เออแล้วแต่จะแต่งแบบไหนนะ
แล้วแต่ใคร แหมบางคนเปรียบเทียบแหมรถกูหน้าแมงสาบกูไม่ว่าอะไรเลย
เออมา MU-X หน้าแม็กซ์ครับมันก็จริงนะส่วนตัวผมไม่ค่อยลงตัวนะดีไซน์ภายหน้า
นะ
เดินด้านหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยลง
สู้ฟอร์จูนไม่ได้เลย
ใช่
สู้ฟอร์จูน
แม่งมึงเลอะเทอะแล้วมึงออกออกออกทะเลไปอีกแล้ว ถ้าเทียบดีไซน์นะ Fortuner กับ MU-X เนี่ยผมมองว่าดีไซน์เต็มสิบไม่หักเลยนะ Fortuner Legender กับ Leader เนี่ยดีนะแม้ว่าจะเป็น Commander ตัวเก่านะก็ก็ดีนะโอ้โหชื่อของมันนะ Commander Leader
ลี Leader ต่อไปก็เป็นดรัมเมเยอร์
ในยอนี่ในหัวเราใส่แว่นนะดูก่อน
เอ็ดเดียวเอ็ดจริงวะ
นะ แต่นั้นแหละเรื่องการอัตถะใช้สอยภายในผมมองว่า MU-X ตอบโจทย์มันกว้างขวางสบายนะเบาะพับอะไรไม่ต้องแขวนไม่ยุ่งยาก
ว่างขวางเลยดูข้างหลังของเรา ดูข้างหลังของเรา
นะกุ๊บกับก็หลับสบายนี่หลับสนิทตลอดทางเห็นไหม นะก็เรื่องล้อถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณนี้กันนะดีคนละแบบ นะส่วนตัวผมเนี่ยชอบ ล้อเล็กแต่ว่าใส่ยาง เอ ที มากกว่านะยาง เอ็ม มัน มันใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะว่าไง
เดี๋ยวเสร็จงานนี่เจอกันเดี๋ยวให้ยัง
ถ้ามีตังถูกเบอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นล้อเล็กอีกนะก็ใส่ยางนู้นนะครับแต่ว่านี่เรางบประมาณจำกัดนะช่วงนี้ปาล์ม
เอทีทู
ปาล์มมันไม่มีลูกนะราคาแพงก็จริงไม่มีลูกนะมันทำอะไรขยับตัวอะไรลำบากนะ
ก็มาถูกมาถูกรักกันแล้วก็มาถูกรักกัน
ใช่มันขยับตัวอะไรลำบากถ้าปาล์มออกเมื่อไหร่นะก็มีสิทธิ์ได้เห็นนะล้อ นะอาจจะรัดยางที่มันให้ความเร็วสูงได้นะ นะ
เอทีทูอะ
น่าจะลิงลง เอ ที ทู นะเล็งๆไว้นะน่าจะใช้ได้แหละความเร็วสูงร้อยหกนะประมาณนั้น นะพอรถพวกนี้มันก็ช่วงล่างมันนิ่งดีนะ
ใช่ใช่
ร้อยหกก็นิ่งดี นะแต่ถ้าตึงตังมันก็ตึงตัง หนึ่งจุดเก้า นะไม่ได้อืดอย่างที่คุณคิดนะอย่ามโนกันเยอะนะ
วัดกันได้นะ
หนึ่งจุดเก้า ก็ร้อยหกก็ได้นะ
ก็วัดกันได้นะ
นะเออนี่นึกนึกนึกหัวข้อออกแล้วนะเดี๋ยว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 จะทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ จากใจคนใช้เครื่องใหญ่สุดมาเครื่องเล็กสุดดีกว่านะเพราะว่าเราเคยใช้ สามจุดสอง นะเปรียบเทียบกันนะไม่รู้เปรียบเทียบได้หรือเปล่ากูโดนอีกแล้วแหละน่าน่าจะโดนอีกแล้ว
น่าจะไม่ได้ น่าจะมึงเรียกแขกแล้วแหละ
เรียกแขกแล้วเรียกตีนอีกแล้วนะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนั้นประมาณนี้แล้วกันนะสรุปท้ายคลิปก็ล้อใหญ่ล้อเล็กเล็กสุดที่ MU-X ใส่ได้กับใหญ่สุดที่ MU-X ใส่ได้ในในรถ standard เดิมๆนะไม่ได้ยกไม่ได้ โหลดอะไร นะก็เล็กสุดมันก็ดีนะ
ดีคนละแบบ ใช่
เล็กสุดเนี่ยพวงมาลัยคุมง่ายควบคุมดี นะแต่ยางหน้าสัมผัสเนี่ยมันแคบนะมันมันจะไว นะมันจะไวต่อถนนนิดนึง
นี่
นะไวต่อลอนคลื่น
คือถ้าขับล้อโน้นอะยางโน้นเราไม่เปลี่ยนเทียนะ
อืม
มือเดียวคือสะกิดแล้วไปได้เลยนี่ต้องสองมือ
ใช่นี่หนัก นี่พวงมาลัยหนักใช่ไหมความเร็วต่ำ
ใช่
นะ มันมันจะหนักหนักแต่ว่าความเร็วสูงเนี่ยไอ้ตัวนี้ดีนะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะ ใครจะใส่ล้อยี่สิบมือสองก็ได้นะก็สวยดีนะมันมันใส่แล้วมันหรูหรานะถ้าเทียบกันเนี่ยมัน ล้อเดิมๆมันก็ได้ความหรูนะหรูพรีเมียมดูแพง นะแต่ไปใส่ล้อ Evo Cross เนี่ยมันก็ได้ดูได้ออฟโรดได้ลุยนะมันก็อีกแบบนึงอีกนะมันก็
โกดมากริง
ใช่แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมชอบ
เอาไม่ใช่
ดุดุนะชอบดุดันไม่เกรงใจใคร ต้อง Ford Ranger อ่ะไม่ใช่ นะโอเคคลิปนี้มาเนี่ยกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะแต่อย่าด่าแรงนะเดี๋ยวโชเฟอร์ด่ากลับเอาไม่ใช่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม